ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามความพอใจ มีใครไม่รู้ว่าหยวนเฉียนโม่ต้องการแต่งงานกับหยานเจ๋อเซียนเพื่อเปิดทางให้เขาควบคุมพระราชวังเทพแห่งความตายหลังจากที่กลายเป็นเทพเจ้า ตระกูลหยานหลัวก็พึงพอใจกับหยวนเฉียนโม่มากเช่นกันเพราะเขาไม่พบข้อบกพร่องใดๆหยานเจ๋อเซียนและหยวนเฉียนโม่เคยพบกันหลายครั้งภายใต้การจับคู่ที่จงใจของเทพเจ้าทั้งสอง พวกเขาอาจไม่มีความรู้สึกใดๆแต่พวกเขาก็ชื่นชมกันอย่างแน่นอน ข่าวการมั่นหมายของพวกเขาแพร่กระจายไปทั่วทั้งศาลนรก เป็นข้อสรุปที่คาดเดาไว้ล่วงหน้าแต่จางลั่วเฉินโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้และทำให้หยานเจ๋อเซียนตั้งครรภ์หยวนเฉียนมู่ผู้ซึ่งติดอันดับหนึ่งในตำราแห่งเทพเสียหน้าอย่างหนักและกลายเป็นตัวตลก จางลั่วเฉินเจ้ากล้าอ้างว่าเจ้ามีความสัมพันธ์กับหยวนเฉียนมู่งั้นเหรอแล้วเรียกเขาว่าพี่หยวนงั้นเหรอ หยวนเฉียนมู่ใจดีกับเจ้าเกินไปที่ไม่หั่นเจ้าเป็นชิ้นๆ ทุกคนคิดถึงเรื่องนี้และเข้าใจทันที กลุ่มผู้ทรงพลังระดับมหาเซียนจำนวนมากจากพระราชวังเทพแห่งความตายมารวมตัวกันที่นี่พลังของพวกเขาช่างน่าสะพรึงกลัวมากจนแม้แต่มหาเซียนทั่วไป ก็ยังต้องก้มหัวลงไม่ต้องพูดถึงจางลั่วเฉินเลย เห็นได้ชัดว่าจางลั่วเฉินกลัว มีผู้คนเยาะเย้ยและเสียดสีเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จางลั่วเฉินไม่สนใจและพูดว่า ทุกคนออกไปได้แล้ววันนี้พอแค่นี้ก่อน จะเป็นไปได้ยังไงที่เฉอเสินจือจะเชื่อจางลั่วเฉินเขาพูดด้วยเสียงทุ้มลึกว่า จางลั่วเฉินเจ้าข้ามหาเซียนแห่งพระราชวังเทพแห่งความตายช่างเย่อหยิ่งจริงๆถ้าข้าไม่ถลกหนังเจ้าทั้งเป็นหน้าของพระราชวังเทพแห่งความตายจะไปอยู่ที่ไหน จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและกล่าวว่า พี่หยวนและข้าได้บอกกันชัดเจนแล้วว่าจี้ฟานซิงฆ่าซานชิวทำไมเจ้าถึงยังโกรธแค้นอยู่ล่ะพระราชวังเทพแห่งความตายจะใจร้ายขนาดนั้นได้ยังไงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าอยู่ที่ไหนกัน เฉอเสินจือกล่าวว่าการจะผลักไสให้ใครก็ตามนั้นไร้ประโยชน์วันนี้ข้าจะให้ทางเลือกแก่เจ้าสองทางเจ้าต้องเดินออกจากพระราชวังเจ็ดดาวและต่อสู้กับข้าเพื่อยุติความแค้นระหว่างเจ้ากับพระราชวังเทพแห่งความตาย หรือไม่ก็ข้าบุกเข้าไปในพระราชวังเจ็ดดาวและถลกหนังเจ้าให้ตายเพื่อแก้แค้นให้กับมหาเซียนสารชิว ขณะที่เฉอเสินจือพูดอยู่เขาก็หยิบหินระงับจารึกที่มีขนาดเท่ากับศีรษะของมนุษย์ออกมา หินระงับจารึกนี้ได้รับการปรับแต่งโดยปรมาจารย์ค่ายกลของพระราชวังเทพแห่งความตาย ก่อนที่จะเปิดใช้งานได้ จารึกของค่ายกล จารึกมหาเซียนและเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆเริ่มไม่มั่นคงมีบุคคลสำคัญจากหลากหลายกองกำลังมารวมตัวกันที่นี่ ไม่มีการขาดแคลนคนที่มีวิจารณญาณ เฉียเสินจืออาจไม่สามารถบุกเข้าไปในพระราชวังเจ็ดดาวได้แต่ด้วยความช่วยเหลือของหินระงับจารึก ของมหาปรมาจารย์นักสร้างค่ายกล จางลั่วเฉินอาจไม่สามารถป้องกันมันได้ ส่วนเจอให้ถอนหายใจ พระราชวังเทพแห่งความตายโหดร้ายเกินไปเหล่าผู้ทรงพลังจำนวนมากได้มารวมตัวกันซึ่งเทียบเท่ากับการปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของจางลั่วเฉิน หากเฉียวเซินจือออกมาพร้อมกับหินระงับจารึก ของมหาปรมาจารย์เซียนนักสร้างค่ายกลอีกครั้งไม่ว่าจางลั่วเฉินจะเลือกอะไรเขาก็ต้องอับอายขายหน้าในวันนี้บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่า หยานเจ๋อเซียนรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่า จางลั่วเฉินสมควรได้รับสิ่งนี้แต่นางคิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ยังคงเป็นพ่อของเด็กอยู่ดีหากจางลั่วเฉินทำให้นางอับอายเขาก็คงอับอายด้วยเช่นกันไม่ใช่หรือ ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วพระราชวังเทพแห่งความตายกำลังกดดันเขาจางลั่วเฉินไม่สามารถหลบหนีหรือต่อสู้ได้แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขา แม้แต่ผู้ฝึกฝนก็ไม่มีที่จะหยุดการต่อสู้ เขาจะต้องโทษใคร มันเป็นความผิดของเขาเองเขาเป็นคนหยิ่งยโสและไม่รู้จักควบคุมตัวเอง หยานหวงทูเห็นว่าหยานเจอเซียนมีสีหน้าแปลกๆเขาจึงยิ้ม ถ้าเซียนเอ๋อทนไม่ได้ ข้าสามารถรวบรวมพลังของตระกูลหยานหลวงมาช่วยเขาคลี่คลายวิกฤตนี้ได้นะเราอาจไม่สามารถปราบพระราชวังเทพแห่งความตายได้แต่ด้วยความช่วยเหลือของเราพระราชวังเทพแห่งความตายก็จะไม่ไปไกลเกินไป ในเมืองหลวงดูเหมือนว่าจะมีเพียงกลุ่มหยานหลัวเท่านั้นที่สร้างความกังวลใจให้กับพระราชวังเทพแห่งความตายได้ หยานเจอเซียนถามว่า ท่านหมายความว่ายังไงที่ว่าไม่ไกลเกินไปน่ะ หยานหวงถูกเห็นว่าหยานเจอเซียนมีจิตใจอ่อนแอเขาจึงกล่าวว่าข้าคิดว่าเราสามารถช่วยชีวิตและการฝึกฝนของจางลั่วเฉินได้ ในตอนแรกหยวนเฉินโม่รู้สึกอับอายและตอนนี้มหาเซียนก็ตายไปแล้วพระราชวังเทพแห่งความตายปล่อยให้จางลั่วเฉินไปง่ายดายได้อย่างไร การปกป้องการฝึกฝนและชีวิตของจางลั่วเฉินคือขีดจำกัดของสิ่งที่หยานหวงทูทำได้ ส่วนที่ว่าพระราชวังเทพแห่งความตายต้องการให้จางลั่วเฉินคุกเข่าลงหรือยอมรับความผิดพลาดของตนถลกหนังเขาทั้งเป็นหรือเอาสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่าไปนั้นไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลหยานหลัวควบคุมได้ แม้แต่พระราชวังเทพโชคตาก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ พวกเขาไม่เห็นว่าการไกล่เกลี่ยของพระราชวังเทพแห่งโชคตาเพิ่งจะสิ้นสุดลงในแถบดาวเคราะห์น้อยเมฆออสและการดำเนินการกับจางลั่วเฉินก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ขณะที่หยานเจ๋อเซียนกำลังครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง จางลั่วเฉินก็ตกลงไปโดยไม่ลังเลบนถนน เขากล่าวว่า ดีการต่อสู้เพื่อคลี่คลายความเป็นศัตรูนั่นเป็นข้อเสนอที่ดีเลย จางลั่วเฉินเดินออกมาจากแนวป้องกันของพระราชวังเจ็ดดาวขณะที่เขาพูดเหล่ามหาเซียนแห่งพระราชวังเทพแห่งความตายทุกคนต่างดีใจกันมาก ยอดเยี่ยมจางลั่วเฉินจะโง่เขลาจริงๆเขากล้าที่เดินออกมาจากพระราชวังเจ็ดดาวจริงๆหากไม่มีพระราชวังเจ็ดดาวแล้วการจัดการกับเขาคงเป็นเรื่องง่าย ผู้ฝึกฝนในชุดคลุมสีขาวทั้งสี่จงใจเคลื่อนไหวและปล่อยกฎสายเซียนเพื่อรวมเป็นเขตแดนเซียนเพื่อป้องกันไม่ให้จางลั่วเฉินหนีกลับไปในพระราชวังเจ็ดดาว ผู้ฝึกฝนจำนวนมากที่เฝ้าดูการต่อสู้ส่ายหัวพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าจางลั่วเฉินกลายเป็นปลาในถังในพระราชวังเทพแห่งความตาย เนื่องจากเฉอเสินจือกล้าท้าทายเขาเขาจึงมั่นใจอย่างแน่นอนว่าต้องชนะ หากเขาชนะจางลั่วเฉินได้มันจะไม่ง่ายเท่ากับการพ่ายแพ้เขาอาจจะอับอายขายหน้าหรืออาจถูกขั้นสูญเสียการฝึกฝนได้ เฉอเสินจือไม่เสียเวลาไปกับจางลั่วเฉินแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาจากร่างของเขาพลังแห่งความตายอันชั่วร้ายซึ่งมีพลังศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาและพุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินราวกับคลื่นลูกยักษ์ จุดสูงสุดของขั้นบัญชีโช และเขามีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์ เฉอเสินจือไม่มีร่างกายระดับกึ่งเทพและเขาไม่ได้วิวัฒนาการมาจากซากศพศักดิ์สิทธิ์ เพราะแม่ของเขาเป็นเทพเขาได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ที่อยู่ในครรภ์ของนาง มีเครื่องหมายกดอยู่ทั่วร่างกายของเขา หลัวเซิ่งเทียนและหลัวซาเองก็มีแม่ที่เป็นเทพเช่นกัน พวกเขาเกิดมาด้วยลักษณะนิสัยเดียวกันอย่างไรก็ตามพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาถูกผนึกไว้ตั้งแต่ยังเด็กและผนึกนั้นก็ยังไม่ถูกทำลายจนหมดสิ้น เฉอเสินจือเป็นคนแรกที่จางลั่วเฉินพบซึ่งมีมารดาเป็นเทพและในที่สุดก็สามารถปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาได้ พวกเขาทั้งคู่ต่างก็อยู่ในขั้นบัญชีโฉแต่เฉอเสินจือแข็งแกร่งกว่าราชาเกาะเหล็กมาก ฟุบ เครื่องหมายเพลิงศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยล้านข้อปรากฏบนขาซ้ายของจางลั่วเฉิน พวกมันเปลี่ยนเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกโชนและป้องกันพลังแห่งความตายอันชั่วร้าย เจ้ากล้าใช้เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยล้านข้อเลยเหรอ เฉอเสินจือคำรามอย่างหดหู่เขาพุ่งออกมาจากพลังแห่งความตายอันชั่วร้ายสีดำและออกแรงกดด้วยฝ่ามือของเขา บนฝ่ามือของเขาเพียงข้างเดียวก็มีเครื่องหมายกดนับสิบล้านเครื่องหมาย บนแขนของเขามีเครื่องหมายกดสามร้อยล้านข้อ เครื่องหมายกดบนไหล่หน้าอกท้องและศีรษะของเขาค่อยๆสว่างขึ้นและปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัว จางลั่วเฉินถอนหายใจเบาๆเขาใช้ขาของหยานเสินเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายในแขนขวาของเขาเสียงคำรามของพยัคฆ์สั่นสะเทือนไปทั่วท้องฟ้าเขาโจมตีด้วยฝ่ามือมังกรคชสารพลังฝ่ามือนั้นทรงพลังและรุนแรงตุ้มพวกเขาต่อสู้กันด้วยความแข็งแกร่ง ทั้งสองถอยกลับไปในเวลาเดียวกัน เฉอเสินจือตกใจเขาอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นดู พลังฝ่ามือของจางลั่วเฉินนั้นรุนแรงมากด้วยพลังปราณอย่างอันบริสุทธิ์เหมือนกับดวงดาวที่ลุกโชนอย่างไรก็ตามเฉอเสินจือรู้สึกถึงพลังวังวนที่กลืนกินพลังทั้งหมดของเขาไปเมื่อพวกเขาปะทะกันพลังบางส่วนของเขายังถูกต่อต้านอีกด้วยมาอีก ดวงตาของเฉอเสินจือเผยเห็นความจริงจัง เขาส่งเสียงร้องออกมายาวๆและรอยกดบนร่างกายของเขาก็ปรากฏขึ้นอย่างหนาแน่นคือพลังที่เขาปล่อยออกมาทำให้ถนนหินสีเขียวกลายเป็นฝุ่นผง ต้องทราบไว้ว่านับตั้งแต่ยุคโบราณมีเทพเจ้าจำนวนนับไม่ถ้วนที่เดินผ่านถนนสีเขียวในเมืองหลวงร้อยเผ่า รอยเท้าเพียงรอยเดียวของเทพเจ้ามีพลังมากกว่ารอยเท้าเซียนนับร้อยรอย เพราะเหตุนี้หินสีเขียวบนถนนจึงจะไม่ถูกทำลายไปอีกนับหมื่นปี ฝ่ามือของเฉอเซินจือฟาดฟันกันก่อนที่รอยประทับฝ่ามือจะฟาดฟัน เครื่องหมายกฎก็พุ่งออกมาก่อนระเบิดออกมาด้วยพลังการทำลายล้างท้องฟ้าและสลายเมฆ ผู้ฝึกฝนที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้ต่างตกใจและถอยหนีพวกเขากลัวว่า จารึกป้องกันที่นี่จะไม่สามารถต้านทานพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ เป็นเรื่องแปลกที่จางลั่วเฉินไม่ใช้พลังแห่งมิติเพื่อหลบหนีหรือหลบเลี่ยงเขายังตบฝ่ามืออีกครั้ง ตราประทับฝ่ามือแต่ละรอยนั้นเปรียบเสมือนเสียงคำรามของพยัคฆ์และเสียงคำรามของมังกร ตราประทับเหล่านี้ช่างทรงพลังและมีอำนาจเหนือผู้ใด แต่เมื่อฝ่ามือของพวกเขากระทบกันพลังทั้งหมดก็หายไปโดยไม่กระจายออกไปมากนักราวกับว่าพวกเขากำลังหลอกลวง ผู้ฝึกฝนทุกคนที่ดูการต่อสู้ต่างขมวดคิ้ว ส่วนจินหญิงกล่าวว่าเฉอเซินจื้อดูเหมือนจะไม่แข็งแกร่งเท่าที่เราคิด ไม่อะเฉอเซินจื้อยังคงแข็งแกร่งมากเครื่องหมายกฎสายเซียน สามพันหกร้อย ล้านข้อในร่างกายของเขาสามารถปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีสิ้นสุดข้าควรจะบอกว่าจางลั่วเฉินไม่ได้อ่อนแออย่างที่ทุกคนคิด ส่วนเจ๋อให้กล่าว หยานหวงถู่เฝ้าดูอย่างตั้งใจเขาถอนหายใจ เฮ้ย เจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุของจางลั่วเฉินน่าจะประสานรวมและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในการทำในสิ่งที่เขาต้องการ มันน่ากลัวเกินไปเขาทำได้อย่างรวดเร็วข้าประเมินเขาต่ำไป หยานหวงทู่สังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่จางลั่วเฉินโจมตีเครื่องหมายธาตุหยินหยางทั้งห้าอันจางๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาอย่างชัดเจนทำให้พลังฝ่ามือของเฉอเซินจื่อละลายหายไป วิชาฝ่ามือและเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุผสมผสานเข้าด้วยกันได้ตามใจชอบนั่นไม่ใช่การบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของขั้นนี้งั้นเหรอ อย่างไรก็ตามหยานหวงถู่ไม่รู้ว่าหลังจากที่จางลั่วเฉินบรรลุธรรมและพลังสมาธิของเขาก็เพิ่มขึ้นเขาสามารถใช้พลังของเจตจำนงเซียนได้ตามต้องการอย่างไรก็ตามเขายังห่างไกลจากการบรรลุถึงระดับสูงสุด ตอนนี้เขาได้ผสานเจตจำนงเซียนเพียงหกประเภทเท่านั้นหากไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จางลั่วเฉินรู้ดีว่าเขาต้องประสานเจตจำนงเซียนสามประเภทเข้าด้วยกันเพื่อไปถึงระดับเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งอย่างแท้จริง เพื่อถึงเวลานั้นเขาจะไม่สามารถเรียกมันว่าเจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุได้อีกต่อไป นั่นคือการรวมกันของหยินหยางห้าธาตุเวลาและมิติ จางลั่วเฉินเข้าใจสิ่งนี้หลังจากที่ราชามังกรชี้เห็นแล้ว หากจางลั่วเฉินประสานหยินหยางและธาตุทั้งห้าเข้าด้วยกันเขาก็มีแนวโน้มสูงที่จะลงเอยเหมือนกับที่ไปชิงเอ๋ยทำนายไว้และตายเป็นเส้นทางแห่งการผสมผสานเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จโดยโชคช่วยเขาก็สามารถเข้าถึงระดับของวิถีแห่งการกลับชาติมาเกิดหกวิถีที่ฝึกฝนโดยหยานอูเซินซึ่งถือเป็นเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งเทียม อย่างไรก็ตามนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงได้ปูทางให้กับจางลั่วเฉินเมื่อแปดร้อยปีก่อนและถ่ายทอดพลังแห่งกาลเวลาและมิติให้กับเขา มีเพียงเวลาและมิติเท่านั้นที่เขาจะต้านทานธาตุทั้งห้าหยินและหยางได้ การผสมผสานของเส้นทางทั้งเก้านั้นครอบคลุมทุกสิ่งอย่างแท้จริงหยินหยางธาตุทั้งห้าเวลาและมิติสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาและบรรจุทุกสิ่งไว้ได้อย่างไม่มีกำหนดพวกมันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลทั้งหมด หากมองข้ามเรื่องนั้นไป พลังสมาธิของจางลั่วเฉินก็ไปถึงระดับที่หกสิบแปดแล้ว การควบคุมพลังของร่างกายกึ่งเทพของเขาไปถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยเจตจำนงเซียนในวิชาฝ่ามือของเขาจะสามารถแก้ไขไปอย่างง่ายดายไม่ว่าการโจมตีของเฉินเสินจือจะทรงพลังเพียงใด พลังของจางลั่วเฉินไปถึงระดับหกสิบแปดแล้ว ยิ่งพวกเขาต่อสู้กันมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าจางลั่วเฉินน่ากลัวมากเท่านั้นเขาเป็นคนที่ไม่อาจเข้าใจได้ ผู้ฝึกฝนเหล่านั้นที่ต้องการเห็นจางลั่วเฉินทำตัวโง่เขลาต่างก็ตกตะลึงไปแล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม นี่แหละพอพลังสมาธิเพิ่มขึ้นปุ๊บความแข็งแกร่งด้านอื่นจะเพิ่มขึ้นอย่างไวเราจะสังเกตเห็นตั้งแต่เริ่มเรื่องแล้วกลับชาติมาเกิดปุ๊บมีพลังสมาธิเท่าไหร่มีใครจำได้บ้าง สูงกว่าชาวบ้านเยอะ
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน